ตำนานบัวสวรรค์และมังกรเก้าหาง ในยุคโบราณที่ความเชื่อและตำนานเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเรื่องราวของบัวสวรรค์และมังกรเก้าหางได้ถูกเล่าขานอย่างกว้างขวางเรื่องราวเริ่มต้นในยุคสมัยที่สวรรค์และโลกยังคงมีการเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิด โดยบัวสวรรค์ที่เบ่งบานในภูเขาจักรพันธ์ถือเป็นสิ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีพลังอันยิ่งใหญ่ บัวสวรรค์นี้มีลักษณะเป็นดอกบัวสีทองที่เบ่งบานในทะเลหมอกของภูเขาจักรพันธ์ซึ่งเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในสามโลกกลีบของบัวมีลักษณะสวยงามและเปล่งประกายดอวยอแสงทองอารามพลังจากบัวนี้สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บ และทำให้จิตใจของสิ่งมีชีวิตกลับมาบริสุทธิ์บัวสวรรค์จึงเป็นที่เคารพนับถือของทั้งเทพเจ้าและมนุษย์ ทว่าความงดงามของบัวสวรรค์กลับดึงดูดความสนใจของมังกรเก้าหางซึ่งเป็นสัตว์อสูรที่ทรงพลังและมีความเจ้าเล่ห์ที่สุด ในแดนปีศาจ มังกรเก้าหางมีชื่อเสียงในด้านพลังอำนาจและความฉลาดมันได้ยินเรื่องราวของบัวสวรรค์มานานและมันเชื่อว่า หากมันสามารถครอบครองบัวสวรรค์ได้มันจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งได้ ในคืนหนึ่งที่ท้องฟ้ามืดครึ้มและไร้ดวงดาวมังกรเก้าหางแอบลอบขึ้นไปยังภูเขาจักรพันธ์โดยการใช้พลังแห่งลมหมุนและเงามืดเพื่อไม่ให้ใครสังเกตเห็นมัน มันเคลื่อนที่อย่างเงียบเชียบไปในสวนสวรรค์เมื่อมันมองเห็นบัวสวรรค์ที่กำลังบานอย่างงดงามมันรู้สึกถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่ไหลเวียนอยู่ในกลีบของบัว แต่เมื่อลองจับบัวสวรรค์มันพบว่ากลีบบัวเปล่งแสงเจิดจ้าพลังศักดิ์สิทธิ์จากบัวสวรรค์กระจายออกไปทั่วทำให้มังกรเก้าหางรู้สึกถึงความร้อนและความเจ็บปวดมันพยายามดึงบัวสวรรค์ออกจากต้นแต่ไม่สามารถทำได้และพลังที่บัวส่งกลับไปยังมันทำให้มันเสียหางไปหนึ่งหางและรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรง เมื่อจักรพรรดิแห่งสวรรค์ได้รับทราบเหตุการณ์นี้เขารู้ว่ามังกรเก้าหางจะไม่หยุดยั้งจนกว่ามันจะครอบครองบัวสวรรค์จักรพรรดิจึงเรียกประชุมเทพเจ้าและสั่งให้สร้างเขื่อนพลังงานป้องกันรอบสวนสวรรค์เขื่อนนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้มังกรเก้าหางหรือปีศาจใดๆสามารถเข้าถึงบัวสวรรค์ได้อีก นอกจากนี้จักรพรรดิยังมอบหมายให้เทพเซียนีเทพีผู้พิทักษ์แห่งความสงบสุขมาดูแลบัวสวรรค์เทพเซียนีมีความสามารถพิเศษ ในการป้องกันสิ่งชั่วร้ายและการรักษาความสงบ ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยยบลังที่มีเธอสามารถสร้างม่านป้องกันที่ไม่สามารถทะลุผ่านได้และยังสามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ต้องการเข้ามาในพื้นที่ได้ อย่างไรก็ตามมังกรเก้าหางยังคงไม่ยอมแพ้มันใช้เวลาหลายร้อยปีในการฟื้นฟูพลังและคิดค้นแผนการใหม่มันเรียนรู้จากความล้มเหลวที่ผ่านมาและวางแผนใหม่เพื่อทำลายเขื่อนพลังงานและหลอกลวงเทพเซียนหนีให้ละทิ้งงอหน้าที่ วันหนึ่งมังกรเก้าหางได้พบกับนักเวทในแดนปีศาจ ที่มีความสามารถในการใช้เวทมนต์เพื่อสร้างภาพลวงตาและทำให้เกิดความเข้าใจผิด มังกรเก้าหางได้ทำข้อตกลงกับนักเวทและพวกเขาวางแผนสร้างภาพลวงตาเพื่อหลอกเทพเซียนหนีให้หลงเชื่อว่ามีภัยคุกคามจากต่างโลกที่ต้องการการป้องกัน เมื่อนักเวทเริ่มลงมือในการสร้างภาพลวงตาเทพเซียนนีรู้สึกถึงความผิดปกติและเข้าใจว่ามีบางอย่างไม่ปกติแต่ด้วยความเชื่อในพลังและความมั่นใจในหน้าที่ของเธอเธอจึงไม่ได้ระมัดระวังมากพอภาพลวงตาเริ่มส่งผลให้เทพเซียนนีเกิดความสับสนและรู้สึกถึงความเหนื่อยล้า ในขณะเดียวกันมังกรเก้าหางและนักเวทก็เริ่มลงมือในการทำลายเขื่อนพลังงานใช้พลังแห่งความมืดและเวทมนต์เพื่อทำให้ม่านป้องกันอ่อนแอลงมังกรเก้าหางใช้เวลาหลายวันหลายคืนในการพยายามทำลายม่านจนในที่สุดมันสามารถเจาะทะลุผ่านไปยังสวนสวรรค์ได้ เมื่อมังกรเก้าหางมาถึงบัวสวรรค์อีกครั้งมันเห็นว่าบัวยังคงอยู่ที่เดิมและยังคงเปล่งแสงอันเจิดจ้ามันตระหนักว่าการพยายามครั้งนี้เป็นการท้าทายสุดท้ายของมันมังกรเก้าหางทำการโจมตีบัวสวรรค์ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ แต่ครั้งนี้มันพบว่าพลังจากบัวสวรรค์ได้เพิ่มขึ้นและกลายเป็นสิ่งที่มันไม่สามารถควบคุมได้ สุดท้ายมังกรเก้าหางถูกพอหลังจากบรรวสวรรค์ตีโต้กลับอย่างรุนแรงและถูกปิดผนึกในมิติพิเศษของแดนปีศาจตลอดกาลเรื่องราวของบัวสวรรค์และมังกรหางกลายเป็นตำนานที่สอนให้รู้ถึงความสำคัญของการปกป้องสิ่งที่มีค่าและการเรียนรู้จากความล้มเหลว เรื่องราวนี้ถูกเล่าขานต่อไปในหลายยุคสมัยเป็นบทเรียนที่สอนให้รู้ถึงความยั่งยืนของความศักดิ์สิทธิ์และความสำคัญของการรักษาความสงบสุขในโลกของเรา